ทุกวันเป็นมีรันฮัสซันจะพยายามมาละหมาดที่บาลายอิบาดัตกัมปงเปรมูสถานที่ละหมาดภายในชุมชนให้ครบทั้งห้าเวลาโดยเฉพาะวันสำคัญก่อนส่งท้ายเดือนรอมฎอน ชายมุสลิมอิ่มใจที่ได้ใช้ช่วงเวลาอันสุขสงบทบทวนความหมายของการรักษาศีลชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ตลอดเดือนที่ผ่านมา หลังสิ้นสุดเดือนรอมฎอนคือช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองหรือฮารีรายอ นอกจากมื้อพิเศษในวันตรุษเริ่มต้นเดือนใหม่ยังต้องเตรียมอาหารสำหรับญาติและเพื่อนบ้านที่จะผลัดเปลี่ยนมาเยี่ยมเยือนกันเกือบหนึ่งเดือนในวาระแห่งการเฉลิมฉลอง
Kalau diorang datang, memanglah gembira rasa hati tu. Kalau diorang datang tu susah hati pulang tu. Ha, pasalnya kita ni mesti berkumpul di hari raya pertama ni, semua pemilik tu datang. Ha, kalau boleh mana yang yang jauh-jauh itu pun datanglah kemari. Ha, dari Belait, ha, dari Tutong, dari Temburong, ha, dari daerah Brunei Muara.
ครอบครัวของเปงมีลานฮัสซันอาศัยในกัมปงแอลชุมชนดั้งเดิมขนาดใหญ่ที่ปลูกสร้างยกเสาสูงอยู่ในแม่น้ำบรูไนกรุงบันดาเสรีเบกาวันเมืองหลวงของบรูไนดารุสลาม ที่นี่ประกอบไปด้วยบ้านเรือนหลายหลังมีเส้นทางเชื่อมถึงกันด้วยสะพานรวมกันเป็นหมู่บ้านมีผู้อาศัยไม่ต่ำกว่า สามหมื่น คน ภายในชุมชนมีโรงเรียนสถานรักษาพยาบาลสถานีตำรวจและมัสยิด จากบ้านเดิมที่ส่วนใหญ่เป็นไม้หลายหลังปรับเปลี่ยนเป็นคอนกรีตโดยได้รับการสนับสนุนจากรัฐซึ่งปกครองโดยสุลต่าน ทรงนำรายได้จากน้ำมันและก๊าซธรรมชาติส่วนหนึ่งมาพัฒนาประเทศ ทำให้บรูไนเป็นรัฐสวัสดิการเต็มรูปแบบที่ประชาชนไม่ต้องเสียภาษีและได้รับการดูแลจากรัฐตั้งแต่แรกเกิด มากไปกว่าความมั่งคั่งของรายได้ประชากรที่สูงเป็นลำดับที่สองในกลุ่มอาเซียน ชาวบรูไนเกือบร้อยละเจ็ดสิบดำเนินชีวิตโดยยึดหลักศาสนาอิสลามเป็นจารีตปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ขณะเดียวกันก็ดำรงอยู่ท่ามกลางความหลากหลายอย่างสันติตามวิถีมุสลิม